สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันผู้โดดเดี่ยวในตอนที่ สามสิบเก้า กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ เจ้ามีแผนอะไรอีกหรือ พูดตรงนี้จะปลอดภัยหรือฝ่าบาท เขาไม่กล้าทำเรื่องใต้เปลือกตาเราหรอก ฝ่าบาททำได้ถึงระดับใด กระหม่อมมีอยู่วิธีหนึ่งไม่รับประกันว่าจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ลองดูได้ว่าผู้จัดผู้ว่าการจะพูดความจริงหรือไม่ ข้าแนะนำว่าให้เจ้ารีบอธิบายเพื่อที่จะไม่ต้องรับความขมขื่น ฝ่าบาททราบดีกระหม่อมกระทำคนเดียว ข้าคิดว่าเจ้านี่ไม่เห็นโลงศพก็คงไม่ยอมพูดความจริงสินะ ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วเป็นท่าน เอื้อ ยาระงับประสาทที่มอบให้เขาน่าจะออกฤทธิ์แล้ว ผู้ว่าการโหลที่คุกใต้ดินนั่นคงจะสิ้นไปแล้ว คนที่เจ้าหามาอย่างพวกเรานี่จะปิดบังท่านอ๋องอั๋นได้รึ ท่านอาเพื่อไม่ให้เขาเปิดปากต้องลงมือสอบคำสอบปากคำแน่ จากความถี่ถ้วนของท่านอาหลังจากลงมือต้องยืนยันให้เร็วที่สุดไม่นานก็คงจะพบเบาะแส อย่างนั้น เพราะงั้นเจ้าต้องเร่งมือต่อจากนี้ก็ต้องดูความสามารถของเจ้าแล้ว อย่าใจร้อน ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก ข้าแค่อยากให้เจ้าหลับให้สบายสักหน่อย อือ ดูที่การเคลื่อนไหวที่มือของข้า ไม่ต้องคิดอะไรเลย ตามองไปตามการเคลื่อนไหวของมือข้า ตอบคำถามที่ข้าถาม ตอบตามความรู้สึกก็พอ โจ๊กบรรเทาสาธารณภัยที่มีเศษหิน ใครสั่งให้เจ้าทำ ท่านอ๋องอั๋น เขาบอกว่าทำแบบนี้ฝ่าบาทจะไม่ได้ใจประชาชน สามารถฉวยโอกาสนี้เอาอำนาจการบรรเทาสาธารณภัยคืนกลับมาสู่ตัวเองได้ หนังสือรับผิด ฟูจบเรื่อง นี่ก็เป็นอาจารย์นักต้มตุ๋นของเจ้าเหรอที่สอนเจ้า เออ ตอนที่ท่องโลกไปกับอาจารย์นี่ก็เรียนรู้จากหมอเถื่อนคนนึง เขาคงไม่ฉวยโอกาสวันไหนตอนข้าหลับวางแมง เอาใหม่นะคะ เจ้าคงไม่ฉวยโอกาสวันไหนตอนข้าหลับวางแมงกู้ข้าใช่ไหม วางแมลงกู้ข้าใช่ไหม หากกระหม่อมคิดจะวางพิษแมงกู้ ฝ่าบาทจะต้องใช้เคล็ดลับเช่นนี้รึ หรือไม่ใช่วาง เอาใหม่นะคะ หรือไม่ใช่ว่าง่ายไปหรือ วันนี้ยุ่งมาทั้งวันแล้วข้าไม่ได้ดูแลเจ้าให้ดีเลย คิดไม่ถึงว่าเจ้าแสร้งเป็นผู้ชายอย่างนี้ก็ดูแปลกตาไปอีกแบบ เอานะคะก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ ถ้าอ่านผิดแบบเยอะหน่อยนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ